สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา present ตัวอย่างเรื่องของนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยค่ะ พวกเราหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้จากสไลด์ present ในครั้งนี้นะคะ และตอนนี้เรามาเริ่มรับชมกันได้เลยค่ะ
นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ ได้รับการศึกษาในระดับประถมและมัธยมโรงเรียนอีตัน ประเทศอังกฤษ และศึกษาต่อระดับปริญญาตรีในสาขาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ ที่มหาลัยออกซ์ฟอร์ด หลังจากนั้นสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์ จากมหาลัยออกซ์ฟอร์ด เริ่มต้นเส้นทางการเมืองด้วยการเป็นอาสาสมัครช่วยหาเสียงให้กับพิชัย รัตนกุล ในเขตคลองเตย ช่วงปิดภาคเรียนที่กลับมาเมืองไทย ต่อมาได้เข้ามาช่วยงานในด้านวิชาการในการเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจให้กับชวน หลีกภัย หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขณะนั้น โดยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ในปี พ.ศ. 2535 และในปี พ.ศ. 2548 ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เข้าเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในช่วงปี พ.ศ. 2551 ถึง พ.ศ. 2554 ไทม์ไลน์ช่วงเวลาสำคัญ 1 พ.ศ. 2507 เกิดเมื่อวันที่ 3 สิงหา 2507 ในครอบครัวนักการเมืองและแพทย์ พ.ศ. 2529 สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีจากมหาลัยออกซ์ฟอร์ด สาขาวิชาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ 3 พ.ศ. 2534 ลงสมัครรับเลือกตั้งในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส ครั้งแรก และได้รับเลือกเป็น สส จังหวัดกรุงเทพมหานคร พรรคประชาธิปัตย์ 4 พ.ศ. 2548 ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ 5 2551 ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากพรรคประชาธิปัตย์สามารถรวบรวมเสียงสนับสนุนให้สภาผู้แทนราษฎร 6 พ.ศ. 2553 เกิดการชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดง นปช. เพื่อต่อต้านรัฐบาลของเขา การชุมนุมยืดเยื้อและรัฐบาลตัดสินใจใช้กำลังทหารเข้าสลายการชุมนุม ส่งผลให้เกิดการสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก 7 พ.ศ. 2554 ประกาศยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่ ส่งผลให้พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้ง และยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จุดแข็ง 1. การศึกษาและความเชี่ยวชาญ อภิสิทธิ์มีพื้นฐานการศึกษาในระดับสูงทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่นการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ทำให้เขามีความรู้และความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการและวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ 2. ทักษะสื่อสารและการเจรจา เขามีความสามารถในการสื่อสารและเจรจาที่ดี ซึ่งช่วยให้เขาสามารถนำเสนอและอธิบายแนวทางนโยบายให้ประชาชนเข้าใจและยอมรับได้ 3. การเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ เขามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศ และการจัดการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ทำให้เขาสามารถวางแผนและดำเนินการตามแนวทางที่มุ่งเน้นการพัฒนาระยะยาว จุดอ่อน 1. การจัดการกับความขัดแย้ง การจัดการกับความขัดแย้ง และวิกฤตการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทำให้เขาต้องเผชิญกับความท้าทายในการสร้างความเชื่อมั่น และการจัดการสถานการณ์ที่ไม่สงบ 2. การตอบสนองต่อความคิดเห็นของประชาชน บางครั้งนโยบายหรือการตัดสินใจของเขาอาจไม่ตรงตามความต้องการหรือความคาดหวังของประชาชน ซึ่งอาจทำให้เขาต้องเผชิญ
ข้อ 3 ความสามารถในการสร้างความร่วมมือ แม้เขาจะมีความสามารถในการสื่อสาร แต่การสร้างความร่วมมือกับพรรคการเมืองอื่น หรือกลุ่มการเมืองที่มีความเห็นต่างอาจเป็นเรื่องที่ท้าทาย
การเชื่อมโยงแนวคิดและทฤษฎี 1. การสลายการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงในปี 2553 นายอภิสิทธิ์ต้องเผชิญกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่ซับซ้อน ซึ่งเป็นการเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อแดง นปช. ที่สนับสนุนอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตร นายอภิสิทธิ์ตัดสินใจใช้กองกำลังทหารเพื่อสลายการชุมนุม ซึ่งนำไปสู่การบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย ทฤษฎีเชื่อมโยง ภาวะผู้นำตามสถานการณ์ ซึ่งผู้นำต้องเลือกวิธีการจัดการที่เหมาะสมกับสถานการณ์เฉพาะหน้า แม้ว่าการใช้กำลังอาจจะไม่ได้เป็นทางออกที่ดีที่สุดในทุกกรณี แต่การตัดสินใจของนายอภิสิทธิ์ในเวลานั้น มองว่าสถานการณ์ได้เข้าสู่จุดที่ยากจะควบคุมด้วยการเจรจา 2. การบริหารงานในช่วงที่มีการต่อต้านจากฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง นายอภิสิทธิ์มุ่งเน้นการรักษากฎระเบียบและการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ภายใต้การบริหารของเขา มีกระบวนการทางกฎหมายหลายอย่างที่ถูกนำมาใช้เพื่อควบคุมความขัดแย้งและรักษาความสงบเรียบร้อยในประเทศ การออกกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดของนายอภิสิทธิ์ อาจช่วยควบคุมสถานการณ์ความไม่สงบในเวลาสั้นๆ แต่ในระยะยาวกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการเพิ่มความขัดแย้งระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนและผู้ต่อต้าน ทฤษฎีเชื่อมโยง ผู้นำแบบมีการแลกเปลี่ยน ที่เน้นการใช้ข้อตกลงและกฎระเบียบเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหาร 3. การจัดการวิกฤตหลังการสลายการชุมนุมและความพยายามคืนสันติภาพ หลังเหตุการณ์ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมในปี 2553 นายอภิสิทธิ์พยายามผลักดันการสร้างความสมานฉันท์ในสังคม โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อค้นหาความจริงและนำเสนอวิธีการสร้างความปรองดอง การพยายามสร้างความปรองดองหลังจากความรุนแรงการเปลี่ยนแปลงในสังคมเพื่อความสงบสุขและพัฒนาอย่างยั่งยืน ทฤษฎีเชื่อมโยง ภาวะผู้นำแบบเปลี่ยนผ่าน ที่เน้นการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวในองค์กรหรือสังคม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและปรับเปลี่ยนทิศทางไปสู่เป้าหมายใหม่
การนำไปปรับใช้ 1. การตัดสินใจที่สอดคล้องกับสถานการณ์ เรียนรู้ว่าผู้นำต้องสามารถประเมินสถานการณ์และตัดสินใจเลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมในแต่ละช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาหรือการใช้กำลัง สิ่งที่ได้เรียนรู้คือ การทำความเข้าใจและปรับตัวให้เข้ากับบริบทที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในสถานการณ์วิกฤตที่ความขัดแย้งอาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การปรับใช้ในชีวิตจริงคือการพัฒนาทักษะในการวิเคราะห์สถานการณ์และเลือกแนวทางการแก้ไขที่เหมาะสมในแต่ละกรณี 2. การรักษากฎระเบียบและความยุติธรรม จากการที่นายอภิสิทธิ์เน้นการปฏิบัติตามกฎระเบียบเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในองค์กรหรือสังคม เรียนรู้ว่าการใช้อำนาจตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดอาจส่งผลต่อการสนับสนุนของผู้คน ดังนั้นการบริหารงานควรผสมผสานระหว่างการบังคับใช้กฎหมายและการสื่อสารกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้เข้าใจแนวทางของผู้นำ 3. การจัดการความขัดแย้งอย่างรอบคอบ จากเหตุการณ์สลายการชุมนุม การแก้ไขความขัดแย้งด้วยการใช้กำลังอาจสร้างผลกระทบที่ยาวนานและยากต่อการเยียวยา การนำไปปรับใช้คือการใช้แนวทางการเจรจาหรือหาทางออกที่สร้างความสมานฉันท์มากกว่าการปะทะทางกายภาพ การเป็นผู้นำในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งสูงต้องพยายามหาวิธีการที่ทำให้ทุกฝ่ายรู้สึกมีส่วนร่วมและได้รับการแก้ไขอย่างเท่าเทียม 4. การสร้างความปรองดองและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การพยายามผลักดันความปรองดองในสังคมหลังความขัดแย้งของนายอภิสิทธิ์ สอนให้เห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารกับทุกฝ่ายอย่างโปร่งใสและสม่ำเสมอ การสร้างความไว้ใจระหว่างผู้นำและผู้ใต้บังคับบัญชาหรือประชาชนเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสมดุลระหว่างการใช้กฎหมายและการปรับตัวตามสถานการณ์ 5. การบริหารในภาวะวิกฤต ผู้นำจะต้องมีทักษะในการบริหารจัดการในภาวะวิกฤต โดยไม่เพียงแต่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แต่ต้องมีความสามารถในการพิจารณาผลกระทบระยะยาวด้วย การนำไปปรับใช้ในวิธีการทำงานคือ การเตรียมตัวความพร้อมในการตัดสินใจภายใต้ความกดดัน การวางแผนสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน และการยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน
สมาชิก นางสาวชมพูนุช บุญเจ็ก เลขที่ 2 นางสาวอังคณา สันดิษฐ์ เลขที่ 8 นางสาวจิตราภรณ์ จงวัฒนประดิษฐ์ เลขที่ 10 นายดนุพร เกตุละชน เลขที่ 11 นางสาวอาริยา เกตุแก้ว เลขที่ 20 นางสาวนิกรยา แก้วเอี่ยม เลขที่ 23 สุดท้ายนี้ พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและรับฟังการพรีเซนต์ในครั้งนี้ค่ะ และหวังอย่างยิ่งว่าเนื้อหาจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ